Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one,
ไข่เจียว
yeah.
ไข่เจียวนะคะ
เจียว
แล้วก็มี
เจียว ไข่เจียว
ไข่เจียว อยากเอ่ยชื่อผิดเชียว
ไข่เจียว
แครอทค่ะ แครอทค่ะ เราข้ามไข่เจียวไปที่แครอทเลยแล้วกันนะคะ
Me a smile ทำให้ฉันต้องหวั่นไหว
เดี๋ยวเราจะมาห่อกันแล้วใช่ไหมคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเมนูกิมจิคิมบับนั่นเอง
ดีพอสำหรับเธอ No อยากจะให้
สองคนก็ทำอาหารเกาหลีกันเพราะว่าทั้งสองคนชอบอาหารเกาหลี
หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ
เคยทานไหมคะ เยี่ยม
ให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby I I I Oh baby I I I Oh baby I I I Oh baby I Oh baby I Oh baby I
I love the way you call my name, oh baby. รู้ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ go crazy yeah. อยากจะรักเธอทั้งใจ I just wanna give you my love. Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป
Oh baby I I
ตอนแรกก็ชวนออมไป ทุกวันก็สักพักหนึ่งวันที่สองก็โอเควันที่สามเริ่มไม่เอาไม่ไป
เบื่อแล้วทำไมต้องกินอยู่ร้านเดิม
แต่ผมเห็นด้วยประเด็นคือแบบว่า
แล้วมางอนเราอีกคืออะไร
งอน
ก็แค่แบบว่าอยากเปลี่ยนเมนูบ้างแล้วก็กินอยู่ร้านเดียว
Falling in love Oh baby I หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ Oh baby I You are the one, yeah. อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby I think that I'm falling in love with you.
ของแล้วก็อยาก ไปนะคะไม่เคยซื้ออะไรเลยไม่ได้ซื้ออะไรเป็นปะเนี่ย
จะบอกว่าตอนออมไปเนี่ยออมช้อปปิ้งแล้วก็ไมค์เป็นคนถือของ
ค่ะ
ที่เรื่องลือน่าจะในในเรื่องนี้สุดน่าจะเป็นตีนไก่เหมือนกันแกงฟักตีนไก่เนาะ
โบราณ
แกงฟักโบราณตีนไก่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็แบบไปสังเกตว่าเราไปถ่ายประมาณเกือบเดือนเนาะ
เวอร์แล้ว
ไม่หมายถึงไปถ่ายประมาณเกือบเดือนนึงยังไม่ได้บอกวัน
ไปถ่ายก็ไม่ใช่เกือบเดือนไปถ่ายคือ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นิดๆอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ถึงวัน โอ้เสียดายอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยอยู่กับมันอะไรอะไร เรื่องเวอร์ขอให้บอกค่ะ ค่ะก็คือละครพอจบแล้วก็จบเลยคนอื่นก็ตามเรื่องใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ แล้วก็แค่แบบคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ผ่านพ้นมาด้วยกัน
เนี่ย